พิษณุโลกจัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจร.9 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ต.ค. 68 พิษณุโลก พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจร.9 หาดูยาก รวบรวมภาพการเสด็จเยือนเมืองพิษณุโลก แสดงให้ประชาชนคนรุ่นใหม่มาเยี่ยมชม ในวันนวมินทรมหาราช วันที่ 13 ตุลาคม 2568 ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา เลขที่ 37/4 หมู่ 4 ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก นายบัญชา วาจาสุวรรณ เจ้าของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช หรือวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
วันรำลึก ของรัชกาลที่ 9ก็เราก็จัดนิทรรศการไว้ให้พระองค์ท่าน ให้เยาวชนรุ่นหลังเด็กๆและผู้ใหญ่ที่หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยได้มาใกล้ชิดได้มารู้ประวัติของพระองค์ท่านแล้ว และเราช่วงเช้านี้เราก็จะมีจัดนิทรรศการ แล้วก็อาจจะมีอาหารเลี้ยงสำหรับคนที่มานิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ทำ ของ ทานกันอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นวันรำลึกน้อมเกล้าของพระองค์ท่านคำว่าเหมือนพระองค์ท่านสอนว่าพอเพียงพอเพียงเราก็คือแบบ เราก็ทำตามพระองค์ท่านนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผม ก็ภูมิใจ <laughs> อย่างหนึ่งก็ที่นับถือพระองค์ท่านก็คือ ผมก็เป็นช่างภาพ คนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เลยได้มาเห็นพระองค์ท่าน สอนในนี้ในคำนี้ ฉันเป็นพระมหากษัตริย์คือจริงอะแต่คือช่างภาพแบบ ท่านชอบอะชอบอย่างเงี้ยเราก็มีความภาคภูมิใจว่าหนึ่งเราก็คือช่างภาพคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยครับก็คือภาคภูมิใจครับ
โดยจัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดพิษณุโลก และการเสด็จทรงงานเพื่อพสกนิกรของพระองค์ ภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระราชทาน ปั๊มสัญลักษณ์ตราพระปรมาภิไธยย่อ ภปร. 9 ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ภาพตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์คมชัดลึก วันที่ 2 พฤศจิกายน 2559 ที่ลงภาพพระองค์ท่านกำลังถ่ายภาพ และข้อความ ฉันเป็นกษัตริย์ก็จริง แต่มีอาชีพเป็นช่างภาพ เพราะอดีตตนเคยทำงานเป็นช่างภาพโทรทัศน์สังกัดช่อง 11 และช่อง 5 และเคยได้รับมอบหมายติดตามถ่ายภาพพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านหลายครั้ง บรรยากาศในการจัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจร.9 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ต.ค. 68 มีชาวพิษณุโลกและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาร่วมชม และที่น่าประทับใจคือ มีคุณตาท่านหนึ่ง นายสุรพงษ์ พงโอภาส อายุ 72 ปี เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์ ได้เดินมาจากบ้านพักเพื่อมาชมพิพิธภัณฑ์ เมื่อมาถึงหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ก้มลงกราบถวายบังคมในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อนเข้าไปชมนิทรรศการ
ไหว้ในหลวงเพราะเป็นวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9ผู้สมเด็จภูมิพลอดุลยเดช
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเคารพมาตั้งแต่หนุ่มมานะครับเกิดมา
อืม
ก็เห็นท่านออกโทรศัพท์เรื่อยใช่ไหม
ครับ
ครับ
มาที่นี่มากวาดถนนมาอะไร
ครับมากวาดถนนให้เป็นสะอาดดู
ครับ
ครับมาทุกเช้าครับ บ้านในประชาด้วยช่วยกัน
คุณตาสุร
ครับ
ครับ
พงษ์กล่าวว่า ตนเป็นคนในชุมชน และทุกเช้าจะมาช่วยทำความสะอาดกวาดถนนในซอยทุกวัน ในอดีต ตนติดตามพระราชกรณียกิจจากข่าวพระราชสำนักทุกวัน เห็นพระองค์ท่านทำงานหนักเพื่อประชาชน ทำให้ทุกวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม ตนจะมาชมนิทรรศการทุกครั้ง